ครับสวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับช่องโชว์วิถีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง รถคูโบต้า น้อย ขึ้นร่องมันนะครับดินหมาดๆดินดินเปียกครับฝนตกไป เมื่อก่อนเนี่ย หม้องนั้นก็เสียบเรียบร้อยแล้วหม้องนี้ เพิ่นบ่ทันขึ้นให้เพิ่นย้านว่าเสียบบ่ทันจะมันแห้งก่อนเนาะครับ ก็เลยกลับมาขึ้นมื้อนี้ก็ขึ้นยากๆนะครับเบิ่งดินมันเป็นก้อนเป็นเหนียวครับ ทางนี้คือดินดำดินเหนียวครับ นะครับไอ้ ผู้เพิ่นก็ถามมาเนาะครับว่า ถ่ายผานให้ให้เบิ่งแหน่ผานชักร่องเนาะครับผานขึ้นร่อง เพิ่นบ่เคยเห็นเนาะครับ เพราะว่าภาคอีสานเพิ่นใช้ ใบกลมเนาะครับอันนี้มันเป็น ทางนี้คือในหัวหมู ปีกคางเนาะครับ ทางภาคอีสานเพิ่นสิใช้ ผานจาน ที่เฮาไถนะครับเพิ่นสิ ประกบ หันหน้าเข้าหากันก็ เป็นร่องเนาะครับ ครับแต่ละเขตก็ เฮ็ดบ่คือกันเนาะครับ ความถนัดความไอ้นี่ก็บ่คือกันครับ แต่ผมก็บ่เคยเห็นจักเที่ยครับเขตนี้บ่บ่เคยเห็นไอ้ ผานแบบ แบบผานจานมาขึ้นร่องจักเที่ยเนาะครับเคยเห็นแต่อยู่ ทางดินทรายทางภาคอีสานเนาะครับ บ้านเก่าบ้านแก่ผมก็อยู่ภาคอีสานแหล้วครับก็ ปีหนึ่งก็ไปเยี่ยมบ้านจักปีเอ้ยจักเอ้ยเที่ยสองเที่ยนี่แหละครับ ก็ไปเห็นมาเรื่อยอยู่ครับแต่บ่ได้ บ่สบจังหวะที่เพิ่นเฮ็ดงานนะครับเห็นแต่เพิ่นจอดไว้ อันนี้ก็ถ่าย มาให้เบิ่งครับเดี๋ยวให้เพิ่นจอด ค่อยสิ พาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งเพิ่นขึ้นร่องก่อน ก็ถือว่าขึ้นยากเนาะครับเพราะว่าดินมันยังเปียกอยู่ครับเปียก ข้างเทิงมันจะแห้งอยู่ครับแต่ข้างล่างมันเป็นดินเปียก เป็นดินเหนียวมันก็เลย เฮ็ดให้ร่องบ่งามครับ จั่งซี้ล่ะครับเฮ็ดไอ้มันน้ำฝนก็ต้องจั่งซี้ล่ะครับ ต้องเฮ็ดให้ทันน้ำให้ทันฟ้าทันฝนครับ สบโอกาสฝนตกมาใส่ก็ฟ้าวเสียบให้มันแล้วครับ จะได้มีเวลาไปเฮ็ด อย่างอื่นครับทางอื่นอีกเนาะครับ อันนี้ก็เหลือประมาณไร่กว่าๆนี่แหละครับ สำหรับแปลงนี้เนาะครับ มันเพิ่นขึ้นไว้ให้แล้วก็เสียบ ใกล้สิแล้วบ่แล้ว หม้องนี้เหลือหม้องดินดำเนาะครับ ครับก็เป็นคูโบต้า แอล สามสิบหก คันกระทัดรัดครับอันนี้เห็นครับ มันปลดบ่ลงได้เอาหินพ่วงเอาครับผม เนี่ยครับว่าหม้องถูกดินซุยๆเป็นเปียกๆกำลังพอดีก็สิขึ้นง่ายแบบนี้แหละครับ นี่ครับ หม้องใดถ้าเป็นดินแน่นๆเนี่ยก็สิเป็นลักษณะนี้ครับเป็นก้อนคอลอแกแลเป็นเหนียว นี่นะครับเป็นดินเหนียวๆก้อนเป็นก้อนๆ เฮ็ดยากแน่ครับเพราะว่ามันเป็นไร่ร้างนะครับปีกายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง ปล่อยรกนะรกแบบนั้นล่ะครับแบบที่เห็นนั่นล่ะ ครับร่องก็ เมตรยี่สิบครับ อาจจะบ่ถึงดี เพราะว่าเพิ่นตั้งไว้เมตรยี่สิบอาจจะ เพิ่นว่าเพิ่นกะเอา ผมเบิ่งแล้วก็น่าสิบ่ฮอดครับขาดขาดหน่อยครับ เบิ่งเบี้ยหญ้ากำลังเกิดเนาะครับพอดีก็มาขึ้นร่องกบเบี้ยหญ้าพอดีครับผม เบิ่งไอ้ ขี้ตมมันติด ผานขึ้นร่องครับ เบิ่งหินโอดครับ <laughs> ต้องยกครับ ยกแล้วถอยมาเอาใหม่ครับสั่นบ่ได้ครับ เพราะว่าไอ้ขี้ดินมันไอ้ไปคาผานแล้ว ตัวหนึ่งมันเลยบ่ลงให้ครับ นี่ก็เสียบนำก้นครับย้านบ่ได้เสียบหลาย ครับดินเหนียวๆมันเฮ็ดยากเนาะครับมันบ่คือดินที่ว่าแห้งสนิทเนาะครับดินแห้งสนิทนี่ร่อง บักอย่างงามครับบักอย่างสวยอย่างงาม อันนี้ ก็ต้องเอาไว้ก่อนล่ะครับเพราะว่า อยากเสียบมันเนาะครับ โอกาสบ่มีได้ง่ายๆครับซั่วฝนสิมาใหม่อีก ถ้าแฮ่งรอฝนก็ มันก็สิยืดเดือนยืด วันไปอีกครับ อันนี้แฮ่งเสียบก่อนก็มันอาจก็ได้ตั้งโตก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ร่องริมนี่อาจสิบ่งามเนาะครับ เพราะว่าเอาว่าเป็นหยังร่องนี่คืองามร่องนี่คือบ่งาม คือว่าเดี๋ยวเพิ่นมาอีกรอบหนึ่ง เพิ่นเปิดมาอีกรอบหนึ่งมันก็สิโปกกันก็สิเป็น งามพอดีครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นร่องเตี้ยอยู่เนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นกลับมาอีกรอบหนึ่งเพิ่นก็ซ้ำรอยอีกข้างหนึ่งเนาะครับ อีกบ่กี่รอบแล้วครับ อีกประมาณสัก น่าจะสามร่อง ที่เหลือ ไปรอบนี้ก็อีกสองนะครับ ทางพุ่น ไปหัวสวนพุ่นเพิ่นกลับรถบ่ได้ครับต้อง น่าจะถอยเอาเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยวบ่ได้เพราะทางนี้ก็เสียบมันลัดทางพุ่นเพิ่นก็แตกร่องแล้วนะครับ ขานี่ก็เทียบเอ่อเพิ่นก็ขึ้นร่องแล้วเพิ่นบ่อยากเหยียบไอ้ร่องเนาะครับ เลยต้องถอยมาเอา น่าจะสามร่องเนาะครับเบิ่งแล้ว นะครับผู้ใดบ่เคยเห็นครับผมผานหัวหมูครับหัวหมู ขึ้นร่องครับ นี่นะครับผานแบบนี้ถ้าผู้ใดอยากร่องสูงถ้าว่าดินซุยๆดินทรายดินหยังเนี่ยเนาะครับ ก็ต่อปีกยาวๆครับ จะเฮ็ดให้ ดันดินให้เป็นร่องสูงได้ครับ แต่ถ้าอยากเป็นหลังเต่าก็ต้องตัดปีกออกหน่อยนึงเนาะครับ นะครับบางเที่ยเอ่อบางเจ้านี่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็ไปซื้อเอานำร้านเนาะครับ บางเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเองเนาะครับซื้อแต่ไอ้ ขามันมาครับขาไอ้ ตัวดูกมันนะครับดูกกลาง ให้เขาสั่งเหล็กเขาเป่า เฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างไว้ให้ครับ ส่วนปีกมันนี่ก็เอามาดัดมา ตีเฮ็ดเองได้ครับ เหล็กก็บ่หนาปานใดครับ เนี่ยครับสังเกตเบิ่งที่เพิ่นขึ้นไว้แล้วถูกแดดถูกลมมันก็ก้ามแตกเนาะครับ แตกเถิบ ฝั่งนี้ เป็นเปียกๆฟูๆครับ ถ้าลักษณะนี้แล้วนี่บ่มีแตกเถิบครับนอกจากฝนตกใส่เนาะครับ มันค่อยสิแกบแกบสนิทแล้วก็ค่อยมาแตกเถิบครับอันนี้มันสิเป็นฟูๆไว้ครับ นี่ครับอีก สองร่องอีหลีแล้วครับ นี่ครับเบิ่งชัดๆครับ หัวหมูปีกยาวครับ ถอยเอาครับเพราะว่าขับรถบ่ได้เนาะครับ นี่ครับมาซอยเอ่อซอยเบิ่งซอยรุ่นกันจน แล้วหมดแล้วเนาะครับ วันนี้ไปฝาดนี่แล้วก็กลับมาอีกรอบนึงครับ อากาศมื้อนี้ก็ร้อนๆ เอาคือเก่าครับบ่มีลมย่านฝนทื่นมาอีกอยู่ครับเนี่ย ภาวนาให้ตกพอได้มาอัดเอ่อ เบ้า มันเนี่ยครับ นะครับร่องอาจจะเป็นร่องสุดท้ายเนาะครับ นะครับถ้าเป็นรถถ้าว่ามีที่มีทางของเจ้าของก็รถขนาดนี้นะครับกำลัง เหมาะสำหรับการใช้งานเนาะครับเพราะว่า ราคาก็สิบ่บ่สูงแล้วก็เฮ็ดงานก็เฮ็ดได้หลายอย่างครับ ไปตีนาก็ได้ไปดันนาก็ได้ ไถนาก็ได้ครับ ถ้าเป็นดินทรายนี่เข้าอย่างเดียวครับแบบเนี้ย มันสิยากแหน่เฉพาะดินบ้านผมน่ะถ้าว่ามันแห้งหลายมันก็เป็น แข็งมันดานเนาะครับ แต่ก็ค่อยๆเฮ็ดโอโสสาเฮ็ดไปก็ได้ครับผม ครับมาฮอดนี่ก็ ช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะครับผม ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เนาะครับผมมาลุ้นซอยเพิ่นจนแล้วแล้วครับผมก็สิได้ไปเสียบมันต่อครับ แม่บ้านเอื้อนไปสับมันแล้วครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกันคือเก่าแล้วครับผม ครับช่องโชว์วิถีเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามรับชมกันครับเป็นหมู่เป็นพวกเป็นเพื่อน
ติดตามตอนต่อไป
ก็โอกาสหน้ากับพ้อกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ